ครับ สวัสดีครับ <laughs> เพื่อไม่ให้ ลืมหน้าลืมตานะครับกัน ก็วันนี้ครูจะมาแนะนำวิธีการ เข้าไปที่live สดนะครับนะครูจะเปิด ช่องไลฟ์สดก็ช่วงเวลาก่อนที่จะ มีในในตารางเรียนนะครับ ก็จะเข้ามาในในห้อง สิบ นาทีนะครับนะ เมื่อนักเรียนเข้ามาถึงแล้วเนี่ยตามตามตามตารางนะครับในเวลาเรียนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Sky Class ก็จะมีครูทำลิงก์ไว้อยู่นะครับนะครับ เจอกันตัวเป็นๆหน่อยครับตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไป สำหรับของใครที่มาครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะเตือนเรื่องของการให้ อนุญาตนะครับ อนุญาตให้ใช้ เว็บแคมกับใช้ไมค์ ถ้าภาษาไทยภาษาอังกฤษก็จะเป็น allow นะครับ ก็คลิกคลิก allow ไป ครับ ก็ จะ ตรงนี้นะครับก็ใส่ ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อของนักเรียนไปนะครับ แล้วก็คลิก join meeting นะครับ ก็จะสามารถเข้ามาใน ห้องประชุมกันนะครับนะ สำหรับการ ขั้นตอนการเข้าใช้นะครับไลฟ์สดก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ